สวัสดีครับ ผมดรเดวิด มกรพงศ์นะครับเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ระบบยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์ในฟาร์มโคนม และก็ในโรงงานแปรรูปนมนะครับ หรือเราเรียกว่าเทคโนโลยี PASS Plus นะครับผม ครับตัวเทคโนโลยีนี้ต้องขอกล่าวว่าเมื่อย้อนกลับไปประมาณสักเจ็ดปีที่แล้วครับ เราเองก็เป็นผู้นำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามา และเราเองก็เป็นผู้แปรรูปนมนะครับในอุตสาหกรรม ทีนี้เรามองเห็นว่าถ้าเราพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้ในโรงงานปั๊บมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าถ้าเรานำน้ำนมดิบจากฟาร์มโคนมอะครับถ้าเราลงไปช่วยสร้างเทคโนโลยีใหม่ตั้งแต่ต้นทางนะครับ พัฒนาตรงนี้ปั๊บเราจะได้น้ำนมดิบที่ดีตั้งแต่ต้นทางแถมยังเป็นการช่วยเกษตรกรด้วย ลองคิดภาพตามกันนะครับ ถ้าน้ำนมดิบตั้งแต่ต้นทางน้ำน้ำนมดิบนั้นเอามาแปรรูปปั๊บผู้บริโภคก็จะได้ดื่มนมที่มีคุณภาพตามไปด้วยครับ จึงเป็นแรงจูงใจว่าถ้าเราจะพัฒนาเราควรจะพัฒนาขึ้นมาเอง และลงไปพัฒนาทำเองครับ จึงเกิดการร่วมมือกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับกับทางผู้ประกอบการจนสร้างออกมาจนเป็นเทคโนโลยี PASS Plus ทุกวันนี้ครับ ครับเนื่องจากตัว pain point นี้ต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มแรกเป็นของกลุ่มผู้ประกอบการในโรงงานนมนะครับ เนื่องของอายุ shelf life ของผลิตภัณฑ์ที่มีจำนวนวันที่สั้นนะครับ เพราะว่าจำนวนจุลินทรีย์เป็นสาเหตุปัจจัยที่ทำให้นมบูดนมเสียได้นะครับ แต่ปกติที่เราอาจจะทราบกันว่านมพาสเจอไรส์เนี่ยมีอายุประมาณ สิบสี่ วันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่านมดิบต้นทางเนี่ยมีคุณภาพที่ไม่ค่อยดี คุณภาพไม่ดีเนี่ยไม่ใช่เกษตรกรทำไม่ดีนะครับ แต่ประเทศเราเป็นเขตร้อนชื้นทำให้น้ำนมดิบเนี่ยมันมีจุลินทรีย์สูงใช่ไหมครับพอจุลินทรีย์สูงเนี่ยครับทำให้อายุของผลิตภัณฑ์เนี่ยลดน้อยลงเหลือจาก สิบสี่ วันอาจจะเหลือ สิบสอง วันมั่ง เป็นต้นทุนการเสียโอกาสทางการค้าของผู้ผลิตหลายๆรายครับ นี่เป็น pain point หนึ่งผู้ประกอบการนะครับ pain point ที่สองครับเกษตรกรเราทำดีนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศเขตร้อนชื้น พอน้ำนมดิบที่ส่งจากฟาร์มมาที่โรงงานแปรรูปครับมันมีระยะทางใช่ไหมครับ จุลินทรีย์โตระหว่างนั้นแหละครับ แล้วตอนนี้ที่เขาใช้ระบบกันนะเป็นระบบทำความเย็นมันอาจจะไม่ตอบโจทย์มากนะครับ ผมก็เลยลองดูว่าถ้าเราสร้างเทคโนโลยีใหม่ เข้าไปช่วยเกษตรกรเนี่ยจะสามารถช่วยเกษตรกรเนี่ยส่งน้ำนมดิบได้ดีกว่าเดิมขึ้นได้อย่างไร แน่นอนครับ ต้องคืนทุนเร็วด้วย แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้น เพราะเทคโนโลยีใหม่ถ้าเข้าใจยากเกษตรกรจะไม่ใช้ใช่ไหมครับ การร่วมแรงร่วมใจพัฒนาตรงนี้กว่ากว่า สาม ปีพัฒนาเทคโนโลยีตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะครับ จะทำให้ตัวระบบแก้ pain point ได้สองจุดเลยครับ ทั้งเกษตรกรด้วยนะครับ แล้วก็ทางตัวของผู้ประกอบการด้วยครับ โอเคครับ ผลตอบรับเนื่องจากมันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่จริงๆ เราเลยเรียกว่านวัตกรรมนะครับ เพราะว่านวัตกรรมคือสิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็มีคุณค่าใช่ไหมครับ ดังนั้นปั๊บ การที่เราจะให้เทคโนโลยีนี้เกิดการแพร่กระจายเกิดการยอมรับสูงที่สุดนะครับ เราต้องหาเหมือนตัวเป็นไอดอลของวงการนะครับ อย่างเช่น องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นลูกค้ารายแรกๆของเราอันดับต้นนะครับ ให้เขาใช้เทคโนโลยีก่อนเพื่อรู้สึกว่าการใช้เทคโนโลยีนี้นอกจากมีประโยชน์ มันต้องง่ายต่อการอยู่ใช้งานด้วย เพื่อส่งผลให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อการใช้ครับ แน่นอนครับ เพราะว่าหลังจากที่เรานำไป Implement ให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในประเทศไทยนะครับ กระแสตอบรับเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ รวมถึงตอนนี้ต้องเรียนว่าตลาดต่างประเทศติดต่อเข้ามาเยอะมากครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ประกอบการหรือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในประเทศไทยนะครับ สนใจที่จะนำเทคโนโลยีนี้ ไปใช้ในธุรกิจของท่านนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท David Enterprise and Development จำกัดนะครับ หรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดวิดอินโนเวชั่น ดอท คอม นะครับ ก็จะสามารถเห็นข้อมูลของเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆนะครับ ที่จะช่วยทำให้ท่านตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นครับผม